สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือนะคะเนาะ เจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะเนาะอายุกว่าพันปีนะคะเนาะ ส่วนองค์นี้ก็คือ เจ้าแม่ศรีสุวรรณเจ้าแม่มะลิ แล้วก็เจ้าแม่จันยานะคะเนาะ เนาะ อยู่ที่วัดบางพรมนะคะ อยู่ที่วัดบางพรมจังหวัดสมุทรสา สมุทรสงครามนะคะเนาะอยู่ติดริมแม่น้ำแม่กลองนะคะเนาะ ใครอยู่ใกล้แถวนี้หรืออยากมาเที่ยวก็ มาได้นะคะเนาะ
จับให้หน่อย
วัดบางพรมนะคะเนาะ อยู่ติดแม่น้ำแม่กลองบรรยากาศดีมากนะคะเนาะ พี่น้องเราจะมาขอพร เสียงเลขปิงปองนะคะเนาะ สาม แล้วก็ สี่ หมายเลขที่สามเป็นหมายเลข หนึ่งนะคะเนาะสามสี่หนึ่งเด้อพี่น้องนะคะเนาะ
ขยับ
วันนี้แมวเหมียวคนเดิมมาไกลมากเลยนะคะเนาะเนาะอยู่ที่วิวัดบางพรมนะคะเนาะและที่เห็นอยู่นี่ก็คือเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะอายุกว่าพันปีนะคะ จะมาเสี่ยงเลขสิบสี่นะคะ
แปด
เนาะ
แปด
หมายเลขแรกเป็นหมายเลขแปดนะคะเนาะ สิบสี่หมายเลขที่สองเป็นหมายเลขห้านะคะเนาะ
หนึ่ง
เนาะ หมายเลขห้า หมายเลขห้าหนึ่งเหรอ หมายเลขที่สาม
ห้าหนึ่งแปดแปดหนึ่งห้า
เป็นหมายเลขห้านะคะเนาะเนาะ แปดหนึ่งห้าหรือห้าหนึ่งแปด นะคะ เนาะสำหรับเลขสิบสี่อันนี้แม่ศรีสุวรรณนะคะเนาะ แม่จันยานะคะเนาะ